ด่วนมีข่าวดีมาบอกลดกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับช็อปด่วนก่อนหมดสินค้าแบรนด์ดังอย่าง Uniqlo และ จี คิว รอคุณอยู่สั่งง่ายๆนะครับผ่านแอป Shopee แอดมินปักหมุดลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลูกชายชินแทยองเดือดจวกสมาคมฟุตบอลอินโดหลังปลดพ่อพร้อมแฉเบื้องลึก แต่ขอเงียบเอาไว้ก่อน ลูกชายเตรียมแฉสมาคมฟุตบอลอินโดชินแทยองสถานการณ์ร้อนฉ่าในวงการฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับหลังจากที่สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียหรือ พี เอส เอส ไอ ประกาศปลดชินแทยองกุนซือชาวเกาหลีใต้ออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อวานนี้โดยให้เหตุผลว่าไม่สามารถพาทีมผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนะครับซินแจวอนลูกชายคนโตของโค้ชซินซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรซองนำ เอฟ ซี ในเคลีกสองเกาหลีใต้ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินใจของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียโดยระบุว่าเราจะได้เห็นกันว่าอินโดนีเซียจะมีความก้าวหน้าไปมากเพียงใดหากไม่มีโค้ชชินแทยองพ่อของผมทุ่มเทอย่างหนักเขาต้องเลี้ยงดูนักเตะอินโดนีเซียหลายคนตลอดระยะเวลาห้าปีจนอินโดนีเซียมาถึงระดับในปัจจุบันมาดูกันว่าสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียจะรับมืออย่างไรถ้าไม่มีพ่อ ผมมีเรื่องจะพูดมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมจะเงียบเอาไว้ก่อนข้อความดังกล่าวสื่อให้เห็นถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรงของลูกชายของโค้ชซินต่อการกระทำของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียที่ปลดพ่อของเขาออกจากตำแหน่ง ทั้งที่ชินแทยองทำงานหนักและสร้างผลงานกับทีมชาติอินโดนีเซียอย่างมากมายตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอันดับโลกของทีม และผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียแม้ชินแทวอนนะครับลูกชายจะระบุว่าจะเงียบไว้ก่อนแต่ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของวงการฟุตบอลอินโดนีเซียถึงความไม่เหมาะสมในการปลดชินแทยองออกจากตำแหน่งรวมถึงตั้งคำถามถึงเบื้องลึกเบื้องหลังและความโปร่งใสในการตัดสินใจของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย จากสถานการณ์ดังกล่าวเชื่อว่าต้องติดตามกันต่อไปว่าชิน แจวอนจะออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือไม่แล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแต่ที่แน่ๆการปลดชินแทยองในครั้งนี้ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลอินโดนีเซียด้วยและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับได้ทีมอุ่นเครื่องนัดแรกก่อนลุยศึก คัดเอเชียคัพ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยขณะที่กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย โดยเน้นการจับคู่กับทีมที่มีอันดับแรงกิ้งที่สูงกว่าเพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนเกมการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ล่าสุดนะครับได้มีการพูดคุยกับเกาหลีใต้และจีนเกี่ยวกับการจัดแมตช์อุ่นเครื่อง อย่างไรก็ตามครับแมตช์ที่ยืนยันแล้วว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอนก็คือการเชิญทีมอัฟกานิสถานซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกมาแข่งขันในช่วงก่อนเกมแรกการคัดเลือกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะเจอกับศรีลังกาในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนเตรียมความพร้อมระยะยาวเพื่อยกระดับผลงานของทีมชาติไทยในเวทีระดับนานาชาตินะครับ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทีมญี่ปุ่นเลือกสุภโชคสวมเบอร์จอมทัพ ล่าสุดนะครับสุภโชคสารชาแนวรุกทีมชาติไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งโดยคอนโซลซัปโปโรทีมชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นประกาศเบอร์เสื้อฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ปรากฏว่าสุภโชคสารชาติมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขเสื้อใหม่เปลี่ยนไปสวมเบอร์เจ็ดเตรียมนำทีมไล่ล่าแชมป์เจลีกสองในฤดูกาลใหม่นี้นะฮะ ซึ่งปกติแล้วนะครับหมายเลขเจ็ดรวมถึงหมายเลขสิบจะเป็นนักเตะแกนหลัก คนสำคัญที่สุดของทีมมักจะได้สวมเสื้อสองหมายเลขนี้แฟนไทยเตรียมเชียร์สุภโชคสารชาติจะสามารถพาคอนเซซัปโปโรเลื่อนชั้นสู่เจลีกได้หรือไม่หรืออาจจะถึงขั้นลุ้นจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกคว้าแชมป์เจลีกสองบนเวทีญี่ปุ่นนะครับ อย่าเยี่ยมนะฮะหันไปใส่เบอร์เจ็ดเป็นจอมทัพนะครับคนสำคัญยอดเยี่ยม ด่วนมาดามแป้งโพสต์เตรียมฟังจากปากจากใจมาดามแป้ง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทีมชาติไทยนะนิวเจนนั้นมีการนำทัพของกุซือ มาซาอิชิอิจบเพียงแค่รองแชมป์นะครับพลาดแชมป์ให้กับ เวียดนามไปนะฮะ สองประตูต่อสามที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผลรวมสองนัดไทยแพ้ไป สามห้า ล่าสุดมาดามแป้งนะนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโพสต์ข้อความถึงแฟนบอลชาวไทยตอนเวลา สองทุ่มสี่สิบห้านาทีในวันนี้เตรียมฟังจากปากจากใจท่านมาดามแป้งเลยนะฮะ ก็พร้อมกันนะฮะโดยมาดามแป้งโพสต์ว่า สองทุ่มสี่สิบห้านาทีจากปากจากใจแท็กมาดามแป้งมาฟังกันค่ะ ก็เตรียมพร้อมนะครับท่านจะพูดอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นแง่ดีของเรานะครับแล้วก็บทสรุปในศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับนั่นแหละนะฮะ โจนาธานเข็มดีนะครับเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ไทยไปไม่ถึงแชมป์ ทัพช้างศึกต้องแก้ไขด่วน ควันหลงนะครับหลังจากทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาระอิจินะครับพ่ายทีมชาติเวียดนามไป สองสาม ผลรวม สองนัดนะครับแพ้ไป สามห้า ในการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศเลกที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย พลาดจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่แปดไปนะฮะล่าสุดนะครับโจนาธานเข็มดีปรกหลังทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนะครับเปิดใจถึงสาเหตุสำคัญที่ทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝันที่จะคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ได้ส่วนหนึ่งมาจากแนวรับที่เสียประตูมากจนเกินไปซึ่งสาเหตุสำคัญก็มาจากการที่ไม่ได้เล่นร่วมกันเยอะการยืนตำแหน่งเลยไม่เข้าใจกันตนอยากลงทุกเกมแต่ทำไม่ได้ในรายการนี้เราทุกคนเสียใจที่ไม่สามารถชนะเวียดนามได้ด้วยความที่เป็นผู้เล่นเกมรับต้องยอมรับว่าเราเสียบอลเยอะมาก ต้องทำให้ดีกว่านี้เราไม่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมด้วยกันเยอะทำให้การยืนตำแหน่งอาจจะยังไม่เข้าใจกัน มองความยากของอาเซียนครับเราเสียประตูเยอะเกินไปเพราะทีมไม่พร้อมไม่มีเวลาซ้อมมากนักผมเป็นนักเตะที่อยากจะลงเล่นทุกเกมแต่ทำไม่ได้ครับ สิ่งที่โจนาธานเข็มดีกล่าวมานะครับทัพช้างศึกต้องแก้ไขด่วนก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์เอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่แปดมกราคมนะครับ